คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อยู่ที่หน้า Home เลยนะครับ นี่เลยเมนูที่อยู่มุมซ้ายล่างนะครับ สามารถเปลี่ยนตัวละครได้กับเนี่ยเมนูแรกนี่เปลี่ยนตัวละครนะครับนี่ เมนูที่2เนี่ย เป็นการ
魔王というのは
ลบเอา
何を考えて過ごしているん
นี่ฮะเอาบรรดาตัวหนังสือข้อความทั้งหมดเมนูทั้งหมดออกไปนะครับ
どんどん気になってきたぞ。
เนี่ย ทำให้เราเห็นภาพตัวละครที่อยู่หน้าปกได้เต็มตัวนะครับเอาละครับ เมื่อเราดูตัวละครเต็มตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราพอใจแล้วเราก็แตะที่จออีกทีหนึ่ง
ホタルのやつ、また勝手に徹夜による疲労感に対抗するべく、
นะครับ นะ แตะที่มุมซ้ายล่างนะครับ
1秒で 眠りにつく方法を編み出したんだ。
Display UI เนี่ยนะครับแตะปั๊บมันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เอาละฮะ
ただ、
โอเคนะครับ
周囲からは気を失ったのかと心配されてしまうのが難点でな。
แล้วก็เมนูที่3ล่ะ เมนูที่ 3นี่ฮะ สามารถเปลี่ยนตัวละครได้เราสามารถตั้งตัวละครหน้าปกไว้ได้5ตัวละครนะครับ แล้วก็อันนี้คือเลื่อนแต่นี้แอดตั้งไว้ตัวเดียวก็เลยไม่มีการเลื่อนนะครับ ก็อีกคลิปหนึ่งครับกับ stellasora นะครับ เข้ามาที่หน้านี้แล้ว แอดลองไปดูจะพาไปดู Trekker นี่ครับ Trekker นี่ครับปรากฏว่า Trekker ที่เรา recruit มาได้ตอนนี้มีอยู่แค่นี้เอง การที่จะ recruit เอา ตัวละคร Trekker ตุ๊กตายาง AI ตัวใหม่ๆเข้ามาใช้งานเนี่ยเราจะต
脳に酸素を送るため、
้องเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ
勉強の合間の運動は非常に効果的なんだ。
ไปที่ recruit นะฮะ ไปที่ recruit แล้วก็ต้องเลือกนะครับ นี่ส่วนที่ recruit ฟรี 20 รายการนะมันจะอยู่ที่ Opening Act นะครับนี่อันบนนี้นะครับ Opening Act อันบนเนี่ยจะได้ 20 นะแอด สุ่มไปแล้วเปิดกาชาไปแล้ว15นะครับเหลืออีก15แต่ว่าการเปิดเนี่ยมันจะไม่ได้ตัวละครใหม่นะครับมันจะเป็นอะไรล่ะมีพวก เขาเรียกอะไรอ่ะ มีแผ่นดิสมีอะไรอะไรพวกมานะครับแต่มันไม่ใช่ตัวละครนะลองดูเลยก็แล้วกันเนี่ยฟรีนะครับปั๊บแอดจะข้ามไปเลยนะ ข้ามตรงนี้ไปปั๊บข้ามตรงนี้ไปมาเลยเนี่ยฮะ มันจะเป็นแอด skip ข้ามไปเลย
はじめまして。
นะ
私は王権医師のグレ。
skip ข้ามอีกทีหนึ่ง เนี่ยอันนี้นิวได้เกลี่ตรงนี้เกลี่5 ดาวเนี่ย
この心の渇きを潤してくれるのに。
ดูซิว่ามันจะเป็นตัวละครหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เกลี่5ดาวแล้วก็ คนนี้4ดาวมันจะต้องได้ตัวละครใหม่เพิ่มมา2นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นการ์ดสี่เหลี่ยมมันเป็นเพลงอะ เนี่ยฮะมันเป็นแผ่นดิสเป็นเพลงอะไรเนี่ย แต่อันนี้น่าจะเป็นตัวละคร2ตัวละครเนี่ยเดี๋ยวลองดูที่มาจริงไหมคู่นี้นะครับ จำหน้าตาเธอไว้อย่างนี้นะครับ
気が怖い。
ที่ Trekker นะครับ เราได้มาอีก2ตัวจริงไหม ไม่มานะเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าอีก2ตัวนะไปอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยไม่มีฮะสองตัวที่ได้มาเมื่อกี้เนี่ย มันไม่มาเปิดอยู่ใน Tracker List เนี่ยฮะ เฮ้ย5ดาวด้วยอ่ะ ถ้าไปดูใน disc ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยใน disc เนี่ยมีเยอะแยะเลย แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่า มันมาอยู่ใน disc เนี่ยแล้วเราเอาใน disc ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์อะไร นะครับ ใน disc นี้ก็มี5ดาวอยู่แค่อันนี้อันเดียวเองนี่นะฮะ ใครเก่งอังกฤษก็ สบายนะครับ จัดการตรงนี้ได้เลยว่าเขาให้ทำอะไรเนี่ยฮะ Mystic Bird Stock เนี่ย5ดาวนี่นะครับ5ดาวแต่ทำยังไงจะเอาเธอมาใช้ได้ ไอทีหนึ่ง ปั๊บ skip ไปเลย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  เอาละอย่างนี้โอเคครับ อย่างนี้ได้มาเป็นตัวซ้ำนะครับ ได้30ใบเนี่ย แต่30ใบเนี่ยนี่ก็ตัวซ้ำ30ใบ นะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยโอเคเอาไปใช้ได้30ใบ แต่ตัวละครเนี้ย มันไปอยู่ที่ไหนแอดเคยได้มาเนี่ย แต่ไม่มีเลยตัวละครนี้ใน list ของ Trekker ไม่มีอ่ะมันไปแอบอยู่ไหนอ่ะ เขาบอกว่า save result ถ้าไม่ save อ่ะ ถ้าไม่ save ล่ะ อ่ะ ถ้าไม่ save เราก็เปิดอีกครั้งลองดูนะครับ ปกติแอดจะ save ทุกครั้ง
日々の生
เอาละฮะ เอาละครับ เอาละได้ตัวละครใหม่มาตัวหนึ่งนะครับ เป็นสี่ดาว และตัวละครเก่าก็ตัวละครมี5ดาวมาอีกตัวหนึ่ง เอาละครับแอดจะไม่ save ละ ดูซิว่า ไม่ save แล้วจะเป็นยังไง
目つきが怖い？
ดูครับว่าไม่ save แล้วเป็นไง ไปดูที่ tracker list นะครับ ไม่มีมาเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ไม่เพิ่มเลยทุกอย่างยังเหมือนเดิม นี่ฮะ
昼寝をするなら本を枕にしてみるといい。
แปลกมากเลยแต่ถ้าเราไป regrid ตรงนี้นะครับ มันมาแน่นอนแอดเคยลองแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู ให้หายกังขานะครับ นี่ครับ นี่ครับตู้2เนี่ยนะครับ ตู้2เนี่ยใช้บัตรเนี่ยนะครับ ใช้การ์ดเนี่ย10ใบ แต่ว่าการ์ดตัวนี้แอดมีแค่3ใบก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้ นะตู้3ก็เหมือนกันใช้การ์ด10ใบเหมือนกัน ตู้4ใช้ 3,000 แอดมี 2,700 นะครับไอ้ที่เป็น วงกลมๆนะครับ เป็นแผ่น disc เป็นแผ่น disc นะครับ แผ่น disc มี 2,700 Firework เนี่ยนะครับ ก็เปิดไปได้อะตู้4เนี่ย ตู้ที่5ก็ใช้แผ่น disc เหมือนกัน เปิดไม่ได้นะครับ 1 2 3 4 5 ตู้ที่6ตู้ที่6อันนี้มีอยู่20ใบเปิดได้ลองดูนะครับ ตู้ที่6อันนี้เป็น2 3 4 5 6เป็นบอสเลกูล่านะครับ ลองดูว่า อันนี้ถ้าเราได้ตัวละครมามันจะไปเพิ่มใน list ไหม ดูนะครับ Tracker list มาไหม
々の成
เอาละครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ มาแล้ว มีตัวละคร new มาตัวหนึ่ง แล้วก็ มีการ์ดซ้ำมา 30 ใบนะครับ4ดาวซ้ำลองไปดูซิว่าอยู่ไหม Acquire Item นี่ฮะมี Acquire Item ด้วยนี่ นี่นะครับ นี่ฮะ Item Conversion ลองดูนะครับ ว่าจะอยู่ไหม
目つきが怖い。
Tracker List นี่มีเพิ่มมา1ตัวละคร นี่ไงตัวละครแว่นนี่อยู่นี่นะครับ ตัวละครแว่นอยู่นี่ได้การ์ดซ้ำนะครับ ตัวละครใหม่เมื่อกี้เราได้อะไรมา เดี๋ยวนะ นี่ได้คนนี้มานี่ นาโนฮะ นี่ครับ ได้โนนะฮะมานาโนฮะเขาแต่งตัวเป็นชุดกิโมโนญี่ปุ่นเรียบร้อย เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยอยู่ครับ เราจะได้ตัวละครมาเพิ่ม นะฮะ เราไปอัปเกรดนาโนฮะกันดีกว่านาโนฮะนี่5ดาวนะครับ อัปเกรดนาโนฮะเลย นี่ปั๊บปั๊บปั๊บ8แล้ว นะเอาแค่8ก่อน
メイドとして
ปั๊บ
また一つ成長しました。
อัปเกรดนาโนฮะแล้วเราไปดูว่าตัวละครที่ได้มาเมื่อกี้นี้ได้ตัวซ้ำมานะครับ ได้มา30 ชิ้นใช่ไหมครับ ได้ตัวซ้ำมา30 ชิ้นก็ไปดูที่ Talent นะครับ กดที่ Talent นี่ มาจากตรงนี้นะครับ Pastoral Odd นะครับ ดูซิ ใช่ป่ะ ใช่นี่ไงครับ นี่ฮะ นี่ครับ ตัวซ้ำที่เราได้มา30 ใบให้ใช้ ครั้งละ6ใบ 6 5 30 อาจจะได้ตรงนี้อีก5จุดนี้นะครับ ลองดูนะครับ Activate เลยปั๊บ Confirm ปึ๊ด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  ปึ๊ด อ้าว มา Activate ด้านซ้ายนี่5ชิ้นนะครับ แล้วก็ไปโผล่ที่ด้านขวาอีก1ชิ้นนี่ครับนี่ Activate ด้านนี้5ชิ้นก็จะไปด้านขวาอีก1ชิ้นนะครับ แล้วก็จะไปเพิ่มเป็นนี่ฮะ Attack 2.8% นี่นะฮะ ก็โอเคครับประมาณนี้ครับ ตัวซ้ำนะครับ ตัวซ้ำจะได้เอามาทางนี้นะครับ มาทำตรงนี้
昼寝をするなら
ก็พอเข้าใจนะครับ
本を枕にしてみるといい。
ตอนนี้พอเราเข้าใจแล้วเนี่ย
これがなかなか快適なんだ。
เราลองไปจัดทีมได้ไหมเนี่ยจัดทีมตรงไหนเอ่ย น่าจะตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะจัดทีมลุยน่าจะตรงนี้นะ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะ ลองไปแตะดูนะครับ ใช่ไหมเอ่ย Friend list ไม่ใช่ อันนี้เป็นเรื่องของ friend ไปนะครับ โอเค
昼寝をするなら
เรื่องของ friend ไปแล้วไปก่อนนะครับไป
本を枕にしてみるといい。
mission เลยแล้วกัน นี่ mission แล้วเดี๋ยวให้เขาจะให้เรา deploy mission ไปเลย go go แล้วให้ทำอะไรเอ่ย Tracker list ทำไงอ่ะ เอาเชียร์กันนะโนฮะ เหรอ เอาละ เราจะไปลุยแล้วเข้ามาทำอะไรตรงนี้ เอ้า เมื่อกี้นี่เรา go แล้วนี่ อ๋ออัปเกรดนี่ครับลืมไปว่าอันนี้เป็นภารกิจรายวันขอให้ไปอัปเกรด Trekker เอาไปเลยเอาอัปเกรด Trekker ใช่ไหม เราจะอัปเกรดตัวละครชื่ออะไรเอ่ย เอา นี้ก็ได้ครับ คานาเซะนี่นะครับคานาเซะ4ดาวเอาโอเคไม่เป็นไร4ดาวเราก็อัพได้ อัพปั๊บ
大事なのは
เรียบร้อย
日々の積み重ねだ。
นี่ฮะอ๋อตัวละครนี้ คานาเซะคนตัวละครที่เอาอยู่หน้าปกนะครับที่อยู่หน้าปกของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยอัปเกรด Trekker เฮ้ย to level 10ต้องเข้าอีกรอบนะครับ ให้ to level 10นะครับเอ้ยถ้างั้นต้องเอานี่เลยแล้วกันเอาชีเซียนะครับ ปล่อยชีเซียให้เป็นเลเวล10โอเคมาแล้วชีเซียเป็นเลเวล10แล้ว ชีเซียนี่น่ารักนะครับ ถึงแม้ว่า งานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเธอก็น่ารักนะครับ ออกแบบตัวละครมาได้ดีเคลมเลย เคลมแล้วก็จะได้ นี่ฮะมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ โอเค แต่ที่หน้าจอที่ว่างว่างๆก็ไปได้นะอีกชิ้นเดียวเราก็จะได้รางวัลใหญ่แล้วนะครับ Clear Element Monolith in at อะไรเนี่ย Ascension อ่ะไปเลยแล้วกัน go เลย ให้ทำอะไรเอ่ย Enter Monolith อ่ะ Enter ดูเข้าไปทำยังไงเอ่ย go go แล้วครับ
了解。
go แล้วก็ ตอนนี้ เขาให้เรา deploy นะ เอาแอนเธอเลเวล1เองแอน ออกไปก่อนได้ไหม เนี่ยทำไมออกไม่ได้อ่ะเฮ้ย ทำไมออกไม่ได้ แอนนี่ไงแตะที่แอนนะครับแล้วก็แตะที่กากบาทเอาแอนออกแล้วแอดก็จะเอาเชียร์เข้าไปแทนนี่
お化け退治ならお断りじゃぞ。
เอาเชียร์เข้ามาแทนนะครับแล้วก็ อ่ะแค่นี้ก็พออ่ะแอดจะแทนคนเดียวครับเอาเชียร์เข้ามานะครับเรียบร้อยแล้วก็ confirm ลุยเลย อ่ะ กลับมาซิอีกอ่ะไม่เป็นไร start battle เลย เอาละครับ ลุยแล้ว
こちら探検隊1 号。
ลุยแล้วนะครับ
周り
แอดเปิด auto ไว้นะครับ
オーバーなの。
แอดเปิด auto สังเกตได้ว่าตรงนี้จะเป็น auto battle แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปดาบนะครับ และเพื่อความรวดเร็วในการต่อสู้แล้วก็ให้
ここ
เกมเดินอย่างเร็วนะครับเสร็จเรียบร้อยแอดเลือกที่เขาแนะนำมานะครับ นี่ แล้วก็อะไรเอ่ย Melody of Terra นะฮะ ยังไงต่อ Melody of Terra เรียบร้อย ชนะเลยไหมหรือต้องไปต่อ ต้องไปต่อนะครับ พาตัวละครเราเดินเข้าไปมันจะไปเป็นห้องๆนะครับ เข้าไปทีละห้องละห้อง อันนี้น่าจะเป็นการลบที่อยู่ในตัวอาคารอะไรสักอย่างหนึ่ง พอเข้าห้องไปก็จะไปเจอตัวละครใหม่ก็ต้องไปคุยนะฮะ ต้องไปคุยดูมีคำว่า talk ขึ้นไหมอ่ะ ยังไม่ขึ้นเลย ต้องเข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วก็แตะที่คำว่า talk หาเลือก คำตอบบนนะครับ ได้มา100เสร็จแล้วทำอะไรต่อ ก็จะเดินเข้าไปอีกห้องหนึ่งนะครับ เนี่ย มันจะสลับกันนี้นะฮะ ส่วนใหญ่จะสลับ พอเข้าไปก็จะไปเจอ monster เอาละครับ เรียบร้อย เฮ้ย ยัง ยังยังยัง ยังครับ โอ้ เอาลุยเลย ลุยเลย ลุยเลย เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว จวนชนะแล้ว อีกนิดเดียว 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 อีกนิดเดียวไหวไหมฮึบฮึบเอาแล้ว อีโอ้ monster มาเรื่อยๆครับ ห้องนี้ครับ เอาแล้วครับ จวนหมดแล้ว จวนหมดแล้ว หมดแล้ว อีกตัวเดียว ตัวเดียว ตัวละครหลักของเราจะลุยคนเดียวนะครับ และตัวละครที่เป็นตัวเพื่อนเนี่ย ก็จะออกมาช่วย เอาละครับ Triple Blink เอาละฮะ เลือกตามที่แนะนำมา ไปไหนต่อ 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 เอาละครับ ยังไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบนะครับ ต้องต่อไปอีกห้องหนึ่ง เอาละครับ ต้องเจอบอส อ๋อ ต้องเจอบอสก่อน ก็โอเคครับ ผู้ชมครับ เพื่อนๆครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะ ถูกใจเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ